แม่ป๊อตเขาก็สวยแต่ ข้างๆผมนั่นแหละ ข้างในก็ไม่เท่าไหร่
มันจะมีโอกาสได้ใหญ่บ่
ใหญ่เขาใส่ปุ๋ยไปแล้ว เดี๋ยวมันก็ พุ่ง
ไม่มีปุ๋ยมีดินกลบแล้วปล่อยเลยล้มก็ล้มแหละ
คือเรา เรารู้ พอจะโทรจริง ๆ ไม่มีเบอร์อีกโอ้ ก็เลยเอองั้นหนูไลน์ไปบอกแล้วกันเดี๋ยวแม่เขียนไว้ให้ อ๋อ ที่จมน้ำวันก่อนอ่ะ ก็เอาขึ้นมาเห็นไหมมันก็เป็น เนี่ยเนี่ย เสียเลยอ่ะ อืมตัดทิ้ง
ก็น้ำเหมือนกันแหละครับมันแฉะเนาะ มันไม่มีโอกาสที่จะกินปุ๋ยกินอะไรมาก
มันมีโอกาสฟื้นอยู่